สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 1026 กันแล้วนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้รับชมกัน1ชุดค่ะ พระเก่าพระสวยนะคะพี่จ๋าเหมามาใหม่ๆสำหรับเช้านี้ค่ะ วันนี้ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 084-9158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาค่ะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ หมายเลขที่1สำหรับวันนี้EP 1026 เช้าวันที่ 28 พฤศจิกายนค่ะพี่ หมายเลข1เป็นพระนางพญาเนื้อเก่าๆเลี่ยมจับขอบไว้ค่ะ เลี่ยมจับขอบเนื้อเก่าสวยเลยนะคะพี่ หมายเลขที่1ค่ะ แบ่งปันอยู่600 บาทพระนางพญาค่ะพี่ หมายเลข2เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะ ปู่สุขห่วงเชื่อมหูเชื่อมเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะคะพี่ หลวงปู่สุขหมายเลข2ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่2แบ่งปันอยู่ที่800 บาทค่ะพี่ หมายเลข3เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ หลวงพ่อดิ่ง2481ห่วงเชื่อมหูเชื่อมเก่าสวยค่ะพี่ หลวงพ่อดิ่งห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อดิ่งหมายเลข3ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะแบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะหมายเลขที่4เป็นสิงห์งาแกะค่ะพี่ เนื้อเก่าช่ำๆค่ะพี่จ๋าแม่บ้านสอบถามเจ้าของเขามาเขาบอกเป็นงาค่ะ สิงห์งาแกะนะคะพี่ใต้ฐานมีร่องรอยการจานค่ะ วัดขนาดเทียบกับตังเหรียญ1บาทประมาณนี้เลยนะคะพี่จ๋า เป็นสิงห์งาแกะแบ่งปัน600บาทหมายเลข4ค่ะหมายเลขที่5เป็นเหรียญหล่อวัดอนงค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อเนื้อทองผสมค่ะพี่เหรียญหล่อวัดอนงเนื้อทองผสมเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อเก่าๆเลยค่ะพี่หล่อวัดอนงแบ่งปัน600บาทค่ะหมายเลข6ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร2460ค่ะโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะพี่หลวงพ่อโสธร2460ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่หมายเลขที่6ค่ะแบ่งปันพี่ FC ที่800บาทนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะหมายเลข7เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อพ่อเงินเนื้อทองผสมเก่าๆขึ้นคราบเขียวมาแบบนี้เลยค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่7แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่หมายเลข8เป็นหล่อพ่อเงินเช่นกันค่ะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหมายเลข8ค่ะ รูปหล่อหมายเลข8หลวงพ่อเงินค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่เบอร์8แบ่งปันอยู่600บาทค่ะหมายเลขที่9ค่ะพี่จ๋า9เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันค่ะพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเพชรเก่าสวยค่ะ หมายเลข9ค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข9แบ่งปันอยู่ที่เบอร์9ค่ะพี่800บาทค่ะหมายเลข10เป็นหนุมานเขี้ยวแกะค่ะพี่จ๋า หนุมานเขี้ยวแกะเลี่ยมมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นเขี้ยวนะคะพี่ เลี่ยมจับขอบไว้นะคะพี่จ๋าวัดขนาดประมาณนี้เลยค่ะแบ่งปันพี่ FC ที่900บาทหมายเลข10ค่ะหมายเลข11เป็น <coughs> คชสิงห์นะคะพี่จ๋าคชสิงห์เขี้ยวแกะนะคะพี่ นี่ค่ะมาแบบเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าคชสิงห์เขี้ยวแกะค่ะ ฉ่ำสวยนะคะพี่จ๋า คชสิงห์หมายเลข10ค่ะพี่วัดขนาดได้ประมาณนี้เลยค่ะเทียบกับตังเหรียญ1บาทนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่900บาทค่ะหมายเลข12เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี03ค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋าพ่อแดงปี03เก่าสวยเลยค่ะ หลวงพ่อแดงหมายเลขที่12ค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงหมายเลข12ค่ะ แบ่งปันพี่ FC อยู่700บาทค่ะ13เป็นนางกวักเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ค่ะพี่นางกวักเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋า เจ้าคุณศรีสนนะคะพี่เก่าสวยค่ะ กวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์นะคะพี่จ๋า นางกวักเจ้าคุณศรีสนค่ะ แบ่งปันนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋านางกวักนะคะพี่แบ่งปันอยู่600บาทหมายเลข13ค่ะ14เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกปี31ค่ะ เหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะพี่จ๋าหน้าตามาชัดสวยค่ะพี่ ตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ดูค่ะ หลวงปู่ดูวัดสแกค่ะพี่ หมายเลข14ค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าปู่ดูวัดสแกแบ่งปัน700บาทค่ะ15เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลข15เก่าสวยค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข15ค่ะแบ่งปันพี่ FC 800บาทเก่าสวยเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะหมายเลข16เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่จ๋าเนื้อว่านพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข16ค่ะพี่ หมายเลขที่16ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า หมายเลข16แบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะหมายเลข17เป็นพระปิดตาค่ะพี่ปิดตานะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสค่ะมีติดเกศานะคะพี่จ๋าติดปิดตาหลวงพ่อคงค่ะพี่ เนื้อหามาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อคงนะคะพี่ พ่อคงวัดวังสัพพรสค่ะ หลวงพ่อคงนะคะพี่จ๋าแบ่งปันค่ะพี่หมายเลข17 600 บาทค่ะ18เป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อวิริยังค่ะพี่กิ่งหลวงพ่อวิริยังเขย่ากิ่งดังนะคะพี่จ๋าหมายเลข18ค่ะ พระกิ่งหลวงพ่อวิริยังนะคะพี่ หลวงพ่อวิริยังเนื้อทองผสมค่ะ เป็นกิ่งเก่านะคะพี่จ๋า เนื้อเก่ามากค่ะพี่สวยๆเลยค่ะ แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะพี่กิ่งหลวงพ่อวิริยังหมายเลข18ค่ะ19นะคะพี่จ๋าเป็นโสธรกรมตำรวจพร้อมการเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจนะคะพี่จ๋ามาพร้อมเลี่ยมค่ะ เลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่พ่อโสธรนะคะพี่จ๋าใต้ฐานตอกหมายเลขค่ะโสธรกรมตำรวจค่ะพี่จ๋า80 ปีกรมตำรวจพร้อมเลี่ยมค่ะแบ่งปันอยู่900 บาทหมายเลข19ค่ะ20เป็นเสมาพ่อกลั่น2469ค่ะพี่หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญเสมา2469ค่ะ หมายเลขที่20ค่ะพี่ หลวงพ่อกลั่นหลังเส้นสายฝนค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นค่ะ พ่อกลั่นหลังเส้นสายฝนค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกลั่นหมายเลข20ค่ะ แบ่งปัน800บาทค่ะ21เป็นเหรียญพระอาจารย์วันวัด ประสิทธิชัย2487ค่ะ หลวงพ่อวันนะคะพี่จ๋าพ่อวันนะคะพี่วัดประสิทธิชัยค่ะ เหรียญหลวงพ่อวันวัดประสิทธิชัยค่ะ2487นะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่หลวงพ่อวันหมายเลข21ค่ะแบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะ22เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขที่22ค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่ สมเด็จเก่าค่ะหมายเลข22แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ23เก่าสวยไม่แพ้กันนะคะพี่หมายเลขที่23เป็นพระสมเด็จค่ะ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข23 600บาทเก่าสวยค่ะ24มาพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานมีร่องรอยการลงรักปิดทองค่ะเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานพระสมเด็จหมายเลข24ค่ะ 24นะคะพี่ ลงรักเก่าสวยค่ะหมายเลข24แบ่งปัน700บาทค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 1026 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า